เพื่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองอันนี้แบบแบบปิดนะปิดปิดการเลี้ยงบอลเผชิญหน้าครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะดูนะนักเตะผมอะเวลาเข้าไปใกล้เขาอะเห็นไหมมันก็จะวิ่งเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนสไตล์การอ่าการการเลี้ยงนะครับ ประมาณนี้นะนี่ให้ดูอันนี้คือปิดไว้นะ นะครับ การดึงบอลกับหลงกับหลังมันก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเรียกว่าไม่เปลี่ยนสไตล์นะเดี๋ยวจะให้ดูอีกโหมดหนึ่งนะครับ ที่โหมดเปิดไว้นะครับ ความแตกต่างมันจะเป็นยังไง นะครับ นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นแบบเปิดเลี้ยงบอลอ่าเผชิญหน้าไว้นะเดี๋ยวเพื่อนๆจะดูนะสังเกตนะครับอันนี้คือเราวิ่งตอนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใกล้นักเตะฝ่ายตรงข้ามนะครับนักเตะเราก็จะวิ่งเหมือนเดิมปกติ แต่เมื่อใดที่นักเตะเราไปอยู่ใกล้แล้วเดี๋ยวดูดูบีเดาครับเห็นไหมมันจะท่าปูเห็นไหมเห็นไหม มันจะแบบอะไรเห็นไหมมันเชิงมันจะเชิงอ่ะเห็นไหมดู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 นี่เห็นไหมมันจะแบบมาดิมันเข้ามาดิอะไรเงี้ยเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมอันนี้คือเลี้ยงบอลเผชิญหน้าเห็นไหมเห็นไหมนะครับ ดูดูดูปึ๊บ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 เห็นไหมมันจะกระดึบอะกระดึบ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 เตรียมเปลี่ยนทางกระดึบกระดึบกระดึบส่วนข้อดีข้อเสียก็เดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน มันมันละเอียดอะไรมันละเอียดอ่อนนะอาจจะเหมาะกับการเลี้ยงบอลก็ได้นี่เดี๋ยวดูนะ โดนเพื่อนทำไปใช้เห็นไหมมันจะแบบมันจะปุ๊บปุ๊บเร็วๆอ่ะเห็นไหมอันนี้เลี้ยงบอลเผชิญหน้านะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะการเลี้ยงบอลแบบนี้เพราะว่า มันจะไม่เป็นอิสระครับนักเตะเราบางทีมันจะมีอาการฝืนๆถ้าไปเจอปีกปีกเราหรือว่ากองหน้าเราที่มันเลี้ยงบอลดีๆมันก็ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ถ้าไปเจอพวกอาร์ตูโรวีดาวเนี่ยแบบเลี้ยงบอลไม่ค่อยเก่งมันจะแบบบางทีการหักการหักแบบกระดึบมาแล้วหักเลยมันจะแบบมีอาการฝืนหรือแบบกลับตัวอะไรเงี้ย มันจะกลับตัวได้ไม่ไม่เฉียบพลันทันทีอะไรเงี้ยถ้าไปเปรียบเทียบกับพวกเห็นไหมมันจะแบบมันจะฝืนอ่ะนะก็ประมาณนี้นี่คือข้อแตกต่างนะครับ